ดึงดึงเลย
ครับ
ดึงดึง
เมื่อนี้ผมจะพาพ่อพี่น้องนะครับ มาเบิ่ง ทำบุญนะครับ การปล่อยปลา100,000โตนะครับ นี่นะครับ นี่คือบริเวณบ้าน เขตวัดนะครับหนองบัวลมนะครับ เป็นปลาหลายประเภทปลานะครับ
ในอย่างความได้
ประมาณอยู่100,000กว่าโตนะครับ
ไปแล้วดีใจหลาย
นี่นะครับ
สามตัวเด้อ
มาเด้อครับ มาทำบุญน้ำกัน
สามตัวเน้น
มาเด้อครับ มาพ่อแม่พี่น้องมา ปล่อยปลาน้ำกันนะครับปล่อยเอาเลิกเอาไส้นะครับ100,000ก็โตนะครับ เป็นปลา โอ้ไปแล้วครับ นี่ครับ เป็นปลานิ่นนะครับ ปลานิ่นปลาบึกนะครับ ประมาณแสนกว่านี่นะครับ
เอาบ่เอาอยู่บ่
เอา
เอาบ่ถุงนี่
ไม่ตายดอกเซียนบัดดูตัวอยู่
นี่ครับ
โอ้งามงาม
งามขนาดนะครับ
เอออันนี้ขอจากถุงซะสั่น เหนียวดีเลย
ใหญ่ดีเลย
นี่ครับ
โอ้
นี่คือบริเวณของ
น้ำทะเลกับน้ำกลนไปเลยผมเขียวลืมเลย
เขตวัดเนานะครับ วัดอุบลคงคารามของเฮานะครับ
ตายสอง
ตายหลายตัวอยู่นะครับ
ตายสองตัวปล่อยลง เต็งกันไปจะพุ่นละคือ
เอาปลาปล่อยตรงนี้จ้ะ
นี่ครับ
ได้อยู่อันไต่ขึ้นไปอันท่อหน้าบ้าน
ทำบุญน้ำกันเด้อเพื่อหมานลอตเตอรี่น้ำกันนะครับ
เย็น
ไป
ไปแล้ว ครับก็ไม่อย่างไรขอคำว่าสวัสดีครับ